สิ่งที่น่าสนใจของวันนี้ก็คือทาง Democrat Senator นะครับคุณแจ็ครีดนะครับและคุณแลมโฟซาบัตเลอร์มีการออกมายื่นหนังสือเปิดผนึกให้กับคุณแกรี่เกนสเตอร์ครับแนะนำให้คุณแกรี่ปฏิเสธการ approve ETF หรือจะเรียก ETP ก็แล้วแต่ ETF ของ altcoin ตัวอื่นทุกตัว คือตอนนี้ Bitcoin มันผ่านไปแล้ว มันมี Spot Bitcoin ETF แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือ Ethereum จะผ่านด้วยไหมนะฮะอันนี้ก็มี Senate 2คนแล้วกันยื่นหนังสือมาให้กับคุณแกรี่เกนสเตอร์บอกว่าไม่ควรให้ผ่านนะควรจะสกัดกั้นเอาไว้นะแล้วก็คริปโตเคอเรนซีมันเป็นภัยคุกคามอะไรแบบนี้เป็นต้นนะผมบอกได้เลยว่าเดือน 5 นี้สนุกแน่นอนนะอันนี้เป็น issue หนึ่งที่จะต้องตัดสินใจหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคุณแกรี่จะเห็นยังไงนะฮะอย่างคุณแกรี่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยที่ Spot Bitcoin ETF จะผ่านแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้านกระแสไม่อยู่เพราะว่าศาลสั่งมางั้นครั้งนี้ก็เหมือนกันนะฮะถ้าจะไม่ approve ETH คุณแกรี่ต้องอธิบายทุกอย่างดีมาก ๆ เลยนะถ้าอธิบายได้ไม่ดีนะผมบอกได้เลยว่าจบเห่เลยนะฮะสำหรับคุณแกรี่เกนสเลอร์นะอยากให้ติดตามเรื่องประเด็นของตัว Ethereum กันให้ดีแล้วกันนะยังไงผมก็ยังมองว่าถ้ามุมของราคาเนี่ย ETF แรงกว่า 4844 ทำไมเหรอ คนคริปโตอ่ะผมว่านะมันยังน้อยไปหน่อยที่สนใจเรื่อง adoption จริง ๆ จังๆ สนใจเรื่องเทคนิคจริง ๆ จังๆ ก็ต้องยอมรับว่าที่เข้ามาในคริปโตเนี่ยส่วนใหญ่เก็งกำไรทั้งนั้นนะฮะเก็งกำไรกันซะเยอะนะไม่ได้บอกทั้งหมดนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเก็งกำไรคุณสนใจตัวฝั่งของเทคโนโลยีด้วยเนี่ยคุณก็เป็นคนหมู่น้อย คนหมู่เยอะเนี่ยเขายังสนใจเรื่องราคากันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดถึง adoption เนี่ย 4844 อะไรพวกนี้มันก็ยังจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับมัน ETF จะมาแล้วทุกอย่างอะไรพวกนี้ราคาจะดันขึ้นไปได้นะครับ งั้นจับตาเดือน 4 ให้ดีนะพอเวลาบีบคั้นใกล้ๆเดือน 5 เข้าไปเนี่ยราคา Ethereum จะทำตัวยังไงนะฮะ